หลายคนสงสัยว่าทำไมเป็นร้อนในอยู่บ่อยๆ จริงๆแล้วร้อนในนะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุ เรามาลองเช็คกันค่ะว่าของเรานั้นเกิดจากสาเหตุไหนได้บ้าง 1 นะคะ ร่างกายอาจจะกำลังขาดวิตามิน B12 หรือว่าธาตุเหล็กก็ได้ 2 นะคะ แพ้อาหารบางชนิด เช่น ช็อกโกแลต ถั่ว แล้วก็ชีสค่ะ 3 นะคะ ทานอาหารและผลไม้บางชนิดมากจนเกินไป เช่น ลำไย ทุเรียน ของทอดของมัน กระเทียม หอม แล้วก็ขิงค่ะ 4 นะคะ อาจจะดื่มน้ำน้อย แต่ว่าร่างกายมีการสูญเสียเหงื่อมาก ทำให้น้ำในร่างกายเนี่ยเสียสมดุล 5 นะคะ ติดเชื้อไวรัส หรือว่าเชื้อแบคทีเรียสะสมอยู่ภายในช่องปาก 6 ค่ะ มีความเครียด หรือว่ามีความวิตกกังวล ส่งผลทำให้ร่างกายอ่อนแอ 7 นะคะ อาจจะนอนน้อยหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ 8 ค่ะ ติดอุปกรณ์จัดฟันอยู่ในช่องปาก ที่อาจจะทำให้ต้องกัดริมฝีปากกับพุ้งแก้ม หรือว่าเกิดการกดทับบ่อยๆ 9 นะคะ แพ้สารบางชนิดในยาสีฟันก็เป็นได้ เช่น พวกสมุนไพรที่มีฤทธิ์แรงเกินไป 10 นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมน โดยเฉพาะเพศหญิงในช่วงที่ใกล้จะมีประจำเดือน 11 ค่ะ การสูบบุหรี่ แผลร้อนในนะคะ เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายเรากำลังอ่อนแอ ต้องการการพักผ่อนและการดูแลเป็นพิเศษ หากเรากลับมาดูแลตัวเองด้วยการทานอาหารให้เหมาะสม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดแผลร้อนในในปากไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ